และนี่ก็คือวัดเก่าโบราณตั้งแต่สมัยอยุธยาที่มีอายุกว่า 200 ปี มาสักการะหลวงพ่อโตพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งของพนัสนิคม และที่นี่ก็คือ วัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วันนี้สองก้าวจะพาทุกคนมาสักการะขอพรพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ มาขอพรหน้าที่การงานการเงินและสุขภาพ กันในโบสถ์เก่าตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งโบสถ์หลังนี้พิเศษที่มีจั่วซ้อนทับกันและหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งหาชมได้ยากมากๆ อยากบอกว่าใครที่ดวงตกทำอะไรติดๆขัดๆต้องมาไหว้เสริมดวง และอย่าลืมมาขอขมากรรม และเบิกทรัพย์เบิกบุญเก่ามาใช้กันนะครับ ปัจจุบันหลวงพ่อองค์เก่าทางวัดได้ย้ายขึ้นไปประดิษฐานกันที่โบสถ์หลังใหม่แล้ว ใครที่มาสักการะแนะนำให้มาไหว้ทั้งสองโบสถ์กันนะครับคราวหน้าสองก้าวจะพาทุกคนไปไหว้ขอพรกันที่ไหน ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญ กดหัวใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สองก้าวเดินทางไปวัดต่างๆกันอีกนะครับ
คลันวันที่คอย